กองกำลังบูรพาประเมินสถานการณ์ม็อบเขมรบ้านหนองจาน หวั่นบานปลาย เผชิญหน้าแต่ยังควบคุมได้ ขณะกองทัพภาคสองสั่งจัดการขั้นเด็ดขาด ล่าสุดในช่วงเช้าของวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางด้านกองทัพบกได้เปิดเผยถึง กองกำลังบูรพาขอรายงานเหตุการณ์บริเวณพื้นที่หน้าแนวชายแดน บ้านหนองจาน ตำบลโนนหมากมุน อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานจังหวัดสระแก้ว ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสระแก้ว และสำนักงานจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ เก้า สาขาปราจีนบุรี ได้ดำเนินติดตั้งป้ายประกาศในพื้นที่ บ้านหนองจาน และบ้านหนองหญ้าแก้ว โดยระบุให้ราษฎรกัมพูชาที่ปลูกสร้างบ้านเรือนรุกล้ำเข้ามาฝั่งไทย ต้องดำเนินการรื้อถอนและออกจากพื้นที่ดังกล่าว การติดตั้งป้ายประกาศนี้กลายเป็นการกระตุ้นความไม่พอใจของราษฎรกัมพูชาที่อยู่อาศัยในพื้นที่พิพาท นำไปสู่การรวมตัวประท้วงในวันนี้ เมื่อวานนี้ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที มีราษฎรกัมพูชาประมาณ สองร้อย คน รวมตัวกันบริเวณบ้านหนองจาน เพื่อแสดงการประท้วง การรวมตัวอยู่ในลักษณะกดดันเชิงสัญลักษณ์ ยังไม่พบพฤติกรรมใช้ความรุนแรงโดยตรง แต่มีความพยายามเคลื่อนไหวเข้าใกล้จุดติดตั้งป้าย กองกำลังบูรพาประเมินว่าหากปล่อยให้สถานการณ์ดำเนินไปโดยไม่ควบคุม อาจนำไปสู่การรื้อทำลายเครื่องกีดขวาง และบานปลายเป็นเหตุเผชิญหน้า และกองกำลังบูรพาได้สั่งการให้หน่วยกำลังพร้อมด้วยกำลังตำรวจในพื้นที่ ตรึงกำลังเชิงป้องปราม โดยมีกำลังเข้าควบคุมพื้นที่หลักได้แก่ หน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง หน่วยเฉพาะกิจตาพยา กองร้อยเฉพาะกิจตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่ กองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรสระแก้ว รูปแบบการปฏิบัติ เน้นการสกัดการกันชน การกดดันเชิงจิตวิทยา เพื่อไม่ให้มวลชนเข้าถึงเครื่องกีดขวาง มีการควบคุมพื้นที่เชิงชั้น ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามเป็นการปะทะโดยตรง ผลการปฏิบัติ เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที กลุ่มมวลชนกัมพูชาทยอยแยกย้ายกลับโดยสงบ เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาไม่มีกลุ่มมวลชนกัมพูชาหลงเหลือในพื้นที่ ไม่มีกำลังพลของหน่วยหรือราษฎรกัมพูชาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต กองกำลังบูรพาสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างเด็ดขาดโดยไม่ต้องใช้มาตรการรุนแรง นอกจากนี้ทางฝั่งพื้นที่ดูแลของกองทัพภาคที่สองยังคงพบทหารกัมพูชาใช้ไฟฉายสอดส่องทหารไทยในช่วงกลางดึก ซึ่งยังไม่ทราบเป้าหมายว่าต้องการสิ่งใด แต่ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและแม่ทัพภาคสองก็เน้นย้ำว่าให้ใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดหากทหารเขมรโผล่มาล้ำแดนเตรียมวางระเบิดยิงได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน ทั้งนี้ล่าสุดเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาประกาศสำนักงานนายกรัฐมนตรีเรื่องให้นายทหารรับราชการ ระบุว่ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายทหารรับราชการสนองพระเดชพระคุณรวม แปดร้อยหกสิบสอง ราย ในส่วนของกองทัพภาคหนึ่งพระพลโทวรยศ เหลืองสุวรรณตทยี่สิบแปด รองแม่ทัพภาคหนึ่งขึ้นเป็นแม่ทัพภาคหนึ่งโดยมีอายุราชการถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สามารถขึ้นสู่ห้ากองทัพบกในปีหน้าและชิงเก้าอี้ผบทบได้อีกคน สำหรับในส่วนของกองทัพภาคที่สอง พลตรีวีรยุทธ์รักศิลป์หรือรองตึง รองแม่ทัพภาคสองและรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง เตรียมทหารรุ่นที่ ยี่สิบหก ขึ้นเป็นแม่ทัพภาคสองแทนเพื่อนร่วมรุ่นแม่ทัพกุ้ง พลโทบุญศิลป์พาดกลาง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปขอบคุณที่ฟังกันจนจบขอให้มีแต่ความสุขความสวัสดิภาพถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรงแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ